รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ไม่ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
แสงใจในบ้านเฮา
เช้าอ่อนๆ แสงแดดยามสายสาดลงบนทุ่งข้าวสีทอง เด็กๆสามคนโต้งแป้ง และม่อนมุ่งหน้าสู่ทุ่งนา พวกเขายิ้มแย้ม มองเห็นเด็กๆ คนอื่นๆ ก็จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวที่นาลุงหาญที่ยืนยิ้มอย่างภาคภูมิใจ
หวัดดีทุกคน
ลุงหาญครับ ผมเกี่ยวได้ตั้งหลายกำแล้วนะ
ใครเหนื่อยมาดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ
เหนื่อยแต่ก็สนุกนะ
เก่งมากเลย เด็กๆทุกคนทำได้ดีจริงๆ ช่างมีน้ำใจกันจริงๆ
แดดยามสายเริ่มร้อนเด็กๆ พากันมานั่งใต้เถียงนา คุณยายตักแตงโมเย็นๆ หวานฉ่ำมาแบ่งให้ทุกคน
อร่อย หวานฉ่ำไปเลย
เด็กทั้งสามอิ่มอร่อยกับแตงโมแสนหวานที่ยายหั่นให้กินอย่างเพลิดเพลิน แสงแดดยามบ่ายส่องลอดช่องไม้ของบ้านยายคำ บ้านไม้ยกพื้นเก่าแก่ที่โอบล้อมด้วยต้นกล้วย ต้นพริกและเสียงจักจั่น เด็กๆ นั่งล้อมวงบนเสื่อปั้นข้าวเหนียวหอมกรุ่น เสียงหัวเราะเบาๆ ลอยคลอไปกับกลิ่นควันจากเตาฟืนหลังบ้าน หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว น้อยหน่าก็มาหาเพื่อนๆที่บ้านยายคำด้วย แม่อาสาพาพวกเราปั้นข้าวเหนียวมูน เพื่อจะนำไปร่วมงานบุญที่วัดช่วงเย็นนี้
ของโต้งกลมพอดีไหมแม่ โต้งไม่อยากให้มันแตกตอนกินเลยครับ
หลังจากช่วยยายคำและแม่เตรียมข้าวเหนียวมูนเสร็จ โต้งชวนม่อนแป้งและหน่อยหน่าลงมาเล่นที่ลานใต้ต้นไม้
วันนี้จะเล่นอะไรกันดีทุกคน
เล่นพ่อแม่ลูกเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอา นี่ไง มาเล่นของเล่นกัน
เราไม่มีของเล่นเลยนะ
อันนี้ เอาของเราไปเล่นสิ แบ่งๆกัน
ว้าว ช่างมีน้ำใจจังเลย
นอกจากเล่นของเล่นแล้ว แป้งชวนน้อยหน่าเล่นขายของด้วย น้อยหน่าเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าไป หน่าโดนควายวิ่งไล่ด้วย มีไม้และปีเตอร์วิ่งหนีด้วยกัน
ตลกจังเลย น่ากลัวด้วย ดีนะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
งั้นพวกเราแยกย้ายไปเตรียมตัวไปงานบุญที่วัดเย็นนี้กันเถอะ
โอเค ตกลงตามนั้น แล้วเจอกันที่วัดตอนเย็นนะ
แดดเย็นสีทองสาดลงลานวัด ธงสีสดปลิวไหวเหนือศาลาไม้เก่า เสียงระฆังดังแว่ว พร้อมควันธูปลอยเอื่อย ชาวบ้านแต่งชุดพื้นเมืองทยอยกันมาทำบุญ โต้งแป้ง ม่อน เดินถือพานดอกไม้ ยิ้มแย้มกับผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กๆ หัวเราะเบาๆ ท่ามกลางกลิ่นข้าวเหนียวมูนและขนมพื้นบ้าน ทุกมุมวัดอบอวลด้วยศรัทธา ความสุข และความอบอุ่นของชุมชน เด็กๆ ได้นัดกันที่เครื่องเล่นภายในบริเวณวัด จากนั้นก็ไปทำบุญไหว้พระขอพร
วันนี้พวกเราสนุกมากเลยแป้ง อิ่มบุญอิ่มใจกันมาก
ใช่แล้ว ขอบใจมากนะที่ชวนมา
หลังจากค่ำคืนแห่งความสุขจบลง แสงไฟจากวัดค่อยๆ เลือนหายอยู่เบื้องหลัง โต้งแป้งม่อน เดินจับมือกันกลับบ้าน พร้อมรอยยิ้มอ่อนๆ และหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุข เสียงจักจั่นดังคลอ ลมเย็นพัดเอื่อย ยายคำเดินตามช้าๆ พร้อมตะกร้าขนมในมือ แม่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ขณะที่ลุงหาญส่องไฟนำทาง คืนนี้อาจเป็นแค่คืนธรรมดาในหมู่บ้านเล็กๆ แต่สำหรับหัวใจดวงน้อย มันคือค่ำคืนพิเศษที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น น้ำใจ และสายใยของบ้านเฮา